ขอบคุณ FC ที่เลี้ยง
ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับมาดูเด็กๆ
ถามตัว
แก๊งจำปากินอะไรกันเอ่ย
เด็ก
โอ้โห
ขอบคุณไหมลูกขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณอร่อยอร่อยวันนี้กับลูก
อาหารสำหรับเด็กแก๊งจำปา มีไส้กรอกเบคอนนะครับ
ไหนค่ะนี่แหละนี่หัวหน้าค่ะหัวหน้ามาแล้วค่ะ
โอ้โห
หัวหน้ามาแล้วบอกก่อนหัวหน้าเป็นใครชื่ออะไร
กับข้าวน่ากินมากเลยครับข้าวของเด็กๆนะครับ
ค่ะนี่เลยหัวหน้าแก๊งค่ะ
น้องน้ำมนต์ก็พาเพื่อนๆกินด้วยนะครับ
น่ารักค่ะ ล้อเล่นนะคะสาวเนาะพี่สาวน้องๆ กินอะไรไม่หมดเอง เข้าช่องอื่น
น้องลีนะครับ มีน้องนายนะ
ทีซีทำไมไม่ใส่
เอากินข้าวจะไปใส่ได้ไงล่ะครับ
ค่ะเนาะ
กินป่ะ กินอะไรนะ
พี่ต้องกินเยอะๆผมอ่ะ
อันน่ะเห็นไหมน้องน้ำมนต์ว่าพี่แล้ว
พี่ผอมเหรอ พี่ผอมใช่ไหม
น้องมนต์ต้อง
นี่ครับ
ต้องกินแบบผมนี่
น้องๆก็
ให้อุดมสมบูรณ์
กินกันอย่างอร่อยเลยครับ
ใช่ไหมเลอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม ใครบอกพี่ผอมพี่อ้วนจะตาย
น้องน้ำมนต์อร่อยไหมครับ น้องน้ำมนต์
ดูกางเกง
น้ำมนต์อร่อยไหมวะลูก
น้องน้ำมนต์อร่อยไหมครับ
ลุงถามลูกอร่อยไหม
อร่อยอร่อยไหม
ยุงจริงๆอะยุงกัดตัวใหญ่นะ
อร่อยครับ
อิ่มหรือยังนี่อิ่มหรือยัง
ทำไมแกงจะปลามาน้อยจังวันนี้
มากินนานหรือยังน้ำมนต์
ลูกทำไมแก๊งจำปาไม่ครบไปไหนหมด อ๋อเขากลับบ้านแล้วพี่
ใส่แยกย้าย ไปกินที่บ้านเนาะ จริงๆแล้วก็ทำไส้กรอกมาให้กับเด็กๆเยอะเลย
ให้กับเด็กโดยเฉพาะนะคะน่ารักมากๆเลย
แต่ว่าเด็กก็
นะคะนี่
เดี๋ยวไม่หมดยังไงก็
หายไปไหนหมดแล้วนี่หายไปช่องไหนหมดแล้วนี่ไม่มาหากันนี่ FC
ใส่ถุง ห่อกลับบ้านไปฝากเพื่อนด้วยนะครับ น้องน้ำมนต์
หายหมดแล้ว
ใหญ่กว่า
น้องเสียน่ารักมากเลยดูน้องๆกินดี
กินไม่ได้แล้ว
เป็นไงอิ่มเหรอ
เด็กๆมีโค้กมีน้ำโค้กมีน้ำ
ดูลูกเดี๋ยวก็ไปเอาน้ำน้องเสียเดี๋ยวไปถ่ายน้ำน้องเสีย
กินนะครับอร่อยกันนะครับ
หนูโอนเงินให้แล้วนะคะ
อืม
อีก13เพิ่มเหรอน้องเปรี้ยวจี๊ดลืมอ่านคอมเมนต์นะแป๊บหนึ่งนะมัวแต่ทำน้ำอยู่นะลืมอ่านนะแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้พี่เสือเห็นโทรไลน์มาแต่พี่เสือใช้เครื่องเล็กไลฟ์สดนะครับเพราะเครื่องใหญ่หมดนะฮะเพิ่มอีก13โอเคครับผมนะฮะขอบคุณคุณเปรี้ยวจี๊ดนะฮะเพิ่มน้ำมาอีก13นะฮะ
อ๋อ ขอบคุณนะคะคุณเจ้าจีขอบคุณมาก
เพื่อแก๊งจำปาโดยเฉพาะเพราะตอนแรกจะไม่ได้รวมแก๊งจำปานะฮะตอนแรกมีเฉพาะยูทูบเบอร์อย่างเดียวนะครับตอนนี้เห็นน้องแก๊งจำปามาคุณเปรี้ยวจี๊ดก็เพิ่มมาอีก13นะฮะขอบคุณมากๆครับ
โอ้ขอบคุณมากนะคะกับข้าววันนี้นะคะน้องโจจีขอบคุณมากนะคะเนาะจ้า
ครับผม ครับผมนะฮะ ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีวันนี้นะฮะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณผู้ใหญ่
ขอบคุณนะคะ
คุณเปรี้ยวจี๊ดนะ
ใจดีนะครับแล้วก็น้ำจาก
ติดตามช่องจันหอม Channel นะคะ
คนส้
จะมีคลิปดีๆให้
มจี๊ดนะครับ
คุณเปรี้ยวจี๊ดครับผม
ชม
เปรี้ยวจี๊ดเนาะครับ
นี่นะคะน้องๆค่ะก็กินกันอร่อยๆขอบคุณขอบคุณค่ะคุณเปรี้ยวจี๊ดนะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็น เจ้าภาพเลี้ยงน้องๆแล้วก็ผู้ใหญ่ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะเนาะขอให้เฮงๆรวยๆนะจ๊ะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
เอาน้ำอะไรดีครับปักไปเอาน้ำ มีเมลอนนมสดครับนมสดหรือจะมิ
จ้า ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ กับข้าวมื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยมากๆขอจบคลิปเท่านี้นะคะฝากกดไลค์
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ